ก็พระเจ้าก็เตือนภิกขุ นะบวชมาไม่นานก็เริ่ม ทิ่มแทงครูอาจารย์นะ แม้แต่กับราหุลลูกชายท่านท่านก็ยัง บอกว่าเนี่ยเธออยู่กับเรามาเนี่ย นะนึกดูหมิ่นเราบ้างไหม การดูหมิ่นก็ด้วยการ การว่ากล่าวทิ่มแทงเสียดสีเยาะเย้ยถากถาง จีปาถะสารพัด มันเป็นกิเลสเป็นมานะตัวหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่า ดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกัน นะอันนี้มันมีในทุกคนเลยใช่ไหม อ่าเพราะนั้นใครมีเราก็เราก็ปล่อยเขายังมีมานะอยู่ เขายังละโอลัมภาคิยสังโยชน์ไม่ได้ เขาก็ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ฉะนั้นโสดาบันเขาก็ไม่ผ่าน ผู้เจ้าก็ตัดชัดๆแล้วนะ ละ องค์ธรรมคืออะไรการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากนะ <laughs> เราก็ปล่อยเขาทิ่มแทงไป เพราะขณะที่เขาทิ่มแทงใครก็ตามด้วยหอกปาก เขากำลังคิดอกุศลไหม อกุศล เพราะเป็นหนึ่งในมิจฉาวาจาใช่ไหม เขาอ่าใช่ เขามีมิจฉาวาจา เขากำลัง ผู้เจ้าบอกบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณสิ่งนั้นเป็นภพใช่ไหม ภพเปรียบเหมือนผืนนาใช่ไหม แล้วผู้เจ้าเปรียบกรรมเหมือนผืนนาใช่ไหมเขากำลังทำกรรมใช่ไหมวิญญาณหรือจิตเขากำลังไปตั้งอยู่ในภพอันเป็นอบายใช่ไหม อกุศลกรรมบทสิบเป็นเหตุให้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏใช่ไหม ก็เขาอยากไปเกิดก็ปล่อยเขาไปสิ โยมจะไปเดือดร้อนแทนอะไรเขาใช่ไหม อ่า พระเจ้าบอกอย่าไปบริโภคร่วม <laughs> เพราะโยมจะตกไปด้วย